หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่าโปรไฟล์ร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทำเมนูนะครับของร้านเรานะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง ให้กดที่ทางด้านเมนูทางด้านล่างนะครับ จะเขียนว่าเมนูนะครับ ให้กดเข้าไป หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเราก็จะเห็นสินค้าและบริการที่เป็นรูปสีน้ำเงินนะครับ ให้เรากดบวกเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอของ Pinto นะครับว่า ให้เพิ่มสินค้ายังไงนะครับ อันแรกก็คือใส่รูปสินค้านะครับ อันที่สองก็จะเป็นเมนูนี้เปิดใช้งานหรือว่าปิดปิดไว้นะครับ ปิดนี่หมายถึงว่าเราจะไม่ไม่ขายเมนูนี้ในวันนี้นะครับ ถ้าอยากจะขายก็กดเปิดนะครับ ระยะเวลาการจัดทำนะครับ เหมือนว่าเมนูที่เราจะทำนะครับ ใช้เวลากี่นาที เช่นเราจะผัดกะเพราหนึ่งจาน ใช้เวลา ยี่สิบ นาที โดยประมาณก็ใส่ไป ยี่สิบ นาทีนะครับ รหัสสินค้า เป็นสมมติว่าบางอย่างเราเอ่อมีรหัสสินค้านะครับ ก็ใส่ไป ถ้าไม่มีก็ก็ให้ยกตัวอย่างเป็นกหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าอะไรนะครับ ชื่อสินค้า ก็อาจจะเป็นเอ่อเช่นกะเพรานะครับ ข้าวผัดกะเพรานะครับ ถ้าเรามีลิงก์ YouTube นะครับ เราก็สามารถใส่ไปได้ครับ สาม กลุ่มสินค้านะครับ ให้ใส่เป็นอะไรครับ เป็นอาหารจานเดียว สมมติเป็นอาหารจานเดียวครับ รายละเอียดสินค้าก็เป็นแต่ว่าอันนี้เป็นผัดกะเพราอะไรครับ เป็นผัดกะเพราหมูทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นเอ่อเนื้อหมูชั้นดีนะครับเนื้อหมูชั้นดี จากนครปฐมสมมุตินะครับอ่าครับ ราคาทุน เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ ถ้าเราใส่ ใส่ก็จะระบบเราก็จะได้รู้ว่าในอนาคตก็จะมีการจัดการของระบบ ให้ได้ว่าเรา ขายเท่านี้ได้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ราคาทุนเราต้องใส่ให้ละเอียดนิดนึงครับ เราต้องคิดว่าค่าแก๊สค่าน้ำค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้า ไม่ไม่มีหรือว่ายังไม่อยากจะให้ใครรู้ก็ ยังไม่ต้องใส่ไปนะครับ ราคาขายเช่นจานนี้เราขายห้าสิบบาท นะครับ ก็ใส่เลยห้าสิบไป หน่วยเป็นจานเป็นกล่องอะไรเงี้ยครับ เป็นกล่อง หน่วยซื้อหน่วยขาย ใส่เป็นกล่องไปเลยก็ได้ครับ ด้านบนนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกไปได้เลยครับ